ว่าวันนั้น
ผู้ชนะ
เป็นผู้ชนะ <laughs> อีกแล้วอ่ะ
ผู้ชนะใช่ครับ
เป็นผู้ชนะอีกแล้วโดยที่แบบ
บางบอลเปิดไฟไล่ครับอยากได้ประตูครับแต่ว่าไม่ได้ครับ
<laughs> คิดไหม คู่แข่งเรา
ตกเป็นของสิงห์ธนาครับ
ดูแข็งแกร่งกว่าเราปะ ดูเก่งไหม
อุ้ยแต่ละคนก็มีดีกรีมาเหมือนกันครับ
เก่งอ่ะ
มีคนหนึ่งนี่แบบอะไรนะเล่นเกม GT แล้วได้ไปแข่ง GT ที่
ผมเคยเห็น
ยุโรปอะครับ ไป
เป็นเด็กไหมผมเคยเห็นน้องคนหนึ่งที่ใส่แว่นๆดูเป็นเด็กๆแล้วแบบ
ครับ
เหมือนชนะไอ แข่ง PS5 อ่ะแต่มันจะเป็นจอยแบบพวงมาลัยอ่ะ
ครับ คัดจากเกมก่อนเพื่อไปขับรถจริง
ผมเรียกว่าอะไรไม่รู้แล้วมันมีแบบแบ่งโซนเป็นไทยเป็นจีนเป็นอะไรเงี้ยแล้วเขาแบบ
ครับ ใช่ครับ
ได้เข้าไปแข่งแบบ World Cup ของอันเนี้ย
ประมาณนั้นครับ
แล้วใครที่ได้ที่หนึ่งรู้สึกจะได้ขับไอ R35
รถจริง ใช่ครับ
ผมว่าเฮ้ยมันโคตรแบบ
แบบ แบบนั้นนะครับ
โคตรมันอ่ะอ๋อคนนั้นอ่ะ มาแข่งด้วย
ใช่ครับมาแข่งด้วย
แต่บางได้ <laughs> เป็นผู้ชนะแล้วกัน
ใช่ครับ
ในวันนั้น โอเคแล้วก็เขาก็เชิญให้มาขับอันนี้หรือว่ายัง
ครับผม รางวัลก็คือการได้ขับคันนี้อยู่แล้วรางวัลของโครงการนั้นหนึ่งปี
หนึ่งปี ที่บอกว่าเป็นไอ้ Dream Racer
ครับผม
ก็คือได้ขับคันนี้ละ1 ปีฟรี1ปี
ใช่ ใช่
แล้วก็มาเป็นคันนี้จริงๆและ
ครับผม
คิดไหมว่าตัวเองจะได้มาอยู่ขนาดนี้
คือจริงๆเนี่ยดีใจ
ไอตอนแรกที่สมัครอะคิดไหมว่าจะมาได้ชนะเลย
จริงๆสมัครไปอย่างน้อยก็ได้ขับรถในสนามก็ยังดีใช่ครับ
ได้ขับรถเล่นก็ยังดีใช่ป่ะ แบบเฮ้ยได้ขับฟรีก็โอเคแล้วอ่ะอยู่ดีได้ขับซูเปอร์ฟรี
ครับ
หมายเลข 15ต้อง
อย่างเงี้ย
ครับ
หลบครับแล้ว
แล้ว
แต่มันเกินกว่านั้น
ผู้นำครับเป็น สิงห์ธนามินาลีครับแหมคู่นี้เหนียวแม่นแล้วอย่างนี้
มันดันได้ที่หนึ่งมันได้มาขับ และขับสนามแรกนั้นได้ที่หนึ่งอีกอ่ะ
ใช่ครับ
เฮ้ยมันเกินฝันไปแล้วอ่ะคือยังไงอ่ะหมายถึงว่าเราทำยังไงถึงขับมันออกมาได้ดีอ่ะ ตั้งใจมันตั้งใจอยู่แล้วแต่แบบ
ผมว่ามีพี่ๆที
ที่ดี
มไทยแลนด์
บางอยู่ทีมอะไรตอนนี้มันคือทีม
อันนี้คือทีม TGR Academy ก็คือ Academy ของ Toyota Gazoo Racing
ที่ ไอ Racer อันนั้นแหละ Dream Racer อันนั้นแหละเป็นคนสร้างอันนี้ขึ้นมา
ครับ ครับ
แล้วก็มาอยู่กันตรงนี้
ใช่ครับ
แต่ก็บางก็จะบอกว่าที่ชนะได้เพราะว่าทีม support เราดี
ใช่ครับเราก็จะ
manager เองหรือว่าทีมช่างทีมอะไรทุกอย่างแหละ
ครับผม
มันทำรถออกมาแล้วมันดี
เราจะมีตัวจับเวลาอยู่แล้วมันก็จะบอกว่า เรายกคันเร่งตรงไหนเราเบรกตรงไหน
โอ้เหมือนมันมีเซ็นเซอร์ของมันใช่ปะ
เราก็จะมีกล้องอยู่ตัวหนึ่ง ครับผมเราก็จะเอาตัวจับเวลากับกล้องเนี่ยมาดูด้วยกันแล้วพี่ๆก็จะบอกเฮ้ยตรงนี้ดึงได้อีกนะ เบรกประมาณเท่านี้
แล้วเขาต้องคุยไมค์เหมือนใน
ลองดู
ไปเอาแล้วธงเขียวตรงนี้
X1 ปะ
ตอนแข่งเนี่ยคุยครับ
ครับสตาร์ทใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ
แต่ว่าปกติแล้วตอนซ้อมรถเนี่ยก็จะเอาภาพออกมานั่งดูกัน
เหลืออีก 3 รอบสนามครับตรงนี้ซิดนีย์พยายามออกด้าน
ไม่ได้คุย
แล้วก็ลงไปแก้
ซ้าย
และตอนที่คุยอย่างเงี้ย เขาบอกเราไหมว่าเอ้ยอันเนี้ยโค้งนี้ เติมคันเร่งได้อีก
ไม่บอก
อ่ะแล้วเขาคุยอะไรกันอ่ะ
เขาคุยว่า
แล้วอยากรู้บอกได้ปะ
ได้ครับก็คุยว่าเหลืออีกกี่รอบนะ
แค่นั้น
อยู่ตำแหน่งไหน
แต่ถ้าตอนแข่งคือปล่อยเราละ
ตอนแข่งก็จะบอก safety car เข้ารอบนี้นะอะไรประมาณนี้ครับเตรียมตัวนะครับอะไร
อ๋อแต่ไม่ได้บอกว่าต้องขับไงนะ
ครับมันไม่ช่วยอยู่แล้ว
โอ้ก็แสดงว่าเราก็ตอนที่ขับมันก็คือตัวเราเลยแหละ ที่ชนะมาได้อะ
ครับ
เฮ้ย ดีอะดีใจจริงนะแบบ คิดไหม
ผมนั่งเฮอยู่ในรถ
เห็นลิฟต์ไฟใหญ่เลย
ไม่คิด
<laughs> ใช่ป่ะตอนชนะแล้วลิฟต์ไฟใหญ่เลยแบบ เฮ้ยผมเองผม ไม่ได้เป็นอะไรกับบังเขานะ ก็ดูแล้วแบบเฮ้ย ชนะแล้วมันดีใจนะแบบ
ครับ
เฮ้ยมันเอาจริงผมก็ ไม่รู้ว่ามีอิสลามคนไหนที่ ได้ที่หนึ่งเปล่านะ แต่เนี่ยก็เป็นคนรู้จักที่แบบ ได้ที่หนึ่งอ่ะผมว่ามันก็หายากแล้วว่า ดีใจด้วยครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากไว้อินชาอัลลอฮ์เผื่อมีสนามไหนเดี๋ยวตามไปอีก
ขอบคุณมากครับ ยินดีเลยครับ
นี่วันนี้กับบังซิดนีย์ ที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่ง6666เดี๋ยวจำผิดนะ ขอบคุณนะครับ